สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับพี่น้อง FC ทุกท่านเข้าสู่ช่องรัตมณี channel ค่ะค่ะท่านผู้ชมเมื่อนี้แอดพาพี่น้อง FC เดินทางมาที่บ้านพ่อจำนะคะเมื่อนี้บ้านพ่อจำเพิ่นมีอ่าหมูแม่แปงนะคะ แม่แปงแม่พุดแม่แววนะคะ เพิ่นมาเฮ็ดดอกไม้มาเปลี่ยนดอกไม้ให้ปู่ให้ย่าว่าสั่นค่ะบัดนี้เพิ่นก็โชคดีนะคะ งวดที่ผ่านมานะคะบัดนี้งวดนี้แอดก็เลยจะพาพี่น้อง FC นี่ ถามแนวทางตัวเลขของแม่แปงนะคะ ว่าเพิ่นได้ตัวใดงวดวันที่หนึ่งกันยายน 2564 นี่นะคะ ค่ะพี่น้อง FC มากไปเบิ่งตัวเลขนำกันแล้วก็มาไปฟังนำกันนะคะ ว่าเพิ่นจะมีแนวทางตัวใดฝากพี่น้อง FC ค่ะ ใส่เลขเกตสวัสดีค่ะ แม่แปงแม่แววแม่
จ้า
แม่แม่นุช
แม่แววแม่นวดแม่แม่ไม้
จ้า แม่ไม่บ่
นี่เลขเจ็ดเห็นบ่นี่
สวัสดีค่ะใส่
เนี่ย
เอาแม่นอีหลีเลขเกต
บัดนี้
เกตหยังนะเกตหนึ่งเกตสอง
เจ็ดเก้าอันนี้เก้าเสียน
บ่เอาเป็นยังสั้นตัวนี่
แม่นเนี่ย
แม่นอีหลีเมื่อนี้แม่แปลงมาเฮ็ดอีหยังจ้าเมื่อนี้
โอ้วันศีลกับมาทุกศีลสิบห้าคำกับมาเปลี่ยนดอกไม้ให้ปู่นี่ล่
ค่ะ
คันเจ็ดเก้าก็ไปถือกับแม่น้ำหนึ่งแหล้วเนาะ
ะ มา มาตลอดสิบห้าคำ
บ่
เอา
น่ะ
มาเปลี่ยนดอกไม้ให้ปูทุก
ไม่มันพอแล้วมันเสียอัน
แซวแซวครับ
วันพระ
ทุกวันพระสิบห้า
ค่ะ
เอาจังได
นี่ละ
ค่ำ
พี่น้องก็ไปเบิ่งนำกันเด้อครับว่าเพิ่นเฮ็ดหยังครับ
เอาได้ยินข่าวว่าหมันโชคหมัน
นี่ละเรียกเก้าน่ะ
สวัสดีครับสุผู้สุคนเฮ็ดหยังเนาะครับนี่
ค่ะ
เปลี่ยนดอกไม้ให้
แม่แม่แววเด้บาทนี่
สวัสดีค่ะเปลี่ยนค่ะ
ค่ะ เปลี่ยนดอกไม้
นี่เห็นบ่พศเรียกเก้าเอาเรียกเจ็ดน่ะ
แม่แววแม่แววก็ได้คือกันแม่นุชก็ได้คือกันแม่นบ่จ้า
นี่แม่นี่วะ
ได้อยู่เนี่ย
ถ้าเบิ่งข้างนี้เนี่ยเรียก
เอาได้
ผมก็ได้หลาย
เจ็ดน่ะ
ทุกคน
ได้แต่ทุน
เออเอาให้พี่น้องเพิ่นเบิ่งนำ
บ่ได้หลายได้ทุกงวด
อันผู้มาใหม่สองก็ก็ได้ดินั่นนะผู้มาใหม่
บ่จ้า
เอาเบิ่งหน้าสุผู้สุ
เอา
เพิ่ง
คนเด้อครับพี่น้อง
เอาติดติด
เพิ่ง
มื้อนี้ผู้ใดเข้า
กันเด้อ
เพิ่งมาครั้งแรกนี่บ่จ้า
มาแล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ
บ่ล่ะมาดูอยู่แต่ว่าหัน
มาสองข้างก็ได้สองข้าง
เอาติดติดกัน
อยู่นี่อยู่หนองบัวบานครับ
เต้
มาตั้งแต่พูนตั้งแต่กุดแห่
เอามางวดแรกเลขรถแล้วออกได้หกเก่าเลขนาน
อ๋อ
มื้อนี้บ่ได้เอาค่ะ อันหกเก้ากัน
เอาพี่น้องผู้ใดเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะเด้อครับเด้อ
แม่นแม่นผู้ขายสมบ่
แม่นค่ะแม่นแม่น้แม่นแม่น
โอ แม่นอีหลีเนาะ
แม่น
ถูกแม่นบ่งวดนั่นจ้ะ
ถูกสู้
ค่ะ
ใส่นี่ดอกนึงใส่นี่ดอกนึง
ก็ได้บ่หลาย
เอางวดนี้ได้แล้วไปเนาะ
อันงวดนี้บ่คันฝันค่ะ
บ่ท่านฝัน
จ้ะ
เดี๋ยวไปถามเอาน้ำแม่แปงก็ได้แม่แปง
แขนอันยาว
ก็ไปถามแม่แตงโลด
แม่นี่ได้แล้วไปเลขตัวเดียวแม่นี่
บ่จ้าเห็นแต่ตัวเดียวอยู่นี่ละเนี่ย
โอ้
มันจะตัวเดียวที่น้ำกันนี่ละเกตตัวเดียวเนี่ย
ถ้าเอาอันปูมาให้
เอามันเสียบบ่ได้
เอาคมลงมื้อนี้ก็วันพระ
ค่ะ
ขันบ่หลังวันพระ
มื้อแรง มื้อแรงแม่นบ่คันเพิ่นมาให้ปูน่ะ
ละสองมื้อ
สวัสดีค่ะ
อีก
สวัสดีค่ะ
จ้า
อีกสองมื้อบ่
โอ้เนี่ยค่ะ
แต่เก่าสองมื้อเด้เพิ่นให้ค่อยให้เห็น
ทุกวันพระต้องเปลี่ยนดอกไม้เห็นบ่ค่ะ
ค่ะ
แม่นเปลี่ยนทุกวันพระใหญ่
ค่ะ บ่ทันฝัน
ทุกวันพระใหญ่นะคะ
มื้อนี้บ่ได้เป็นแม่ค้าดอกเด้อมื้อนี้นะ
ค่ะ
อันมื้อนี้มันอันร่วมพิธีนำเพิ่นบ่ได้เป็นแม่ค้า
หน้าเก้าเสียนแล้วบัดนี้
โอ้แล้วเจ้าเอาปลาสูบมาขายน่ะ
แม่น
โอ
หอย้เสือ
ยจำไม่ได้
แม่นี่ว่าเห็นตัวเลขโยนี่เลขเกตแล้วหน้าก็เก้าเสียน
ยึด
โอ้เก้าอีหยังก็เสียนแม่นบ่นี่
นี่นี่เลขเจ็ด
ยึดใส่ค่ะ
นี่มาเบิ่งนี่
เก้า
เอาเสีย
เลขเจ็ด
เสียน
นี่เด้เจ็ดนะ
อ๋อ
พญานาค
แม่น
เอาหันให้เพิ่นเบิ่งแหน่เอา
เก้าเสียนนี่เจ็ดเก้า
เกตเก้า
เอาหันให้เพิ่นเบิ่งนั่น
นั่นเห็นบ่
เอานั่น
ใส่จ้า
นี่แม่นี่เลขเจ็ด
สั่นค่ะ
เจ็ดเก้าบ่อยู่ใน
นั่น
นี่
อยู่นี่แล้วบัดสิตีมีแต่ผู้หญิงบัดเนี่ย
นี่ เดี๋ยว ในยิ่งอยู่ในนี่ก็เป็นสี่
มีแต่สี่เด้อบัดนี้
สี่เก้า
สี่เจ็ดเก้า
เจ็ด
แม่น
ป้าสามโตตรงตรงๆค่ะ
นี่บ่แม่นี่
นี่นี่นี่เลขเจ็ด
เลขเกียรติค่ะ
อันนี้ก็เก้าเสียน
ค่ะ
ในยิ่งเป็นสี่
นั่น
อ้าวบ่แม่นซื้อเลขแม่น้ำนุ่งบ่นี่
เกต เกตเก้าสี่สี่เกตเก้าเนาะ
มันเข้าแล้วบ่นี่ เลขอันเลขม่อมตรงหันเจ็ดโอ้อันเก้าเจ็ดสี่
แต่ว่ามักสีเก่าเด้อหอยเด้อ
ค่ะ
อันนี้อันนี้
นั่น
ค่ะ
เลขแม่น้ำนี้บ่แม่แม่น้ำนี้
เอา คุณแม่แล้วว่ามักสี่เก้า
คุณแม่มักตัวไหนก่อนค่ะ สี่เก้าอันนี้ถูก
สี่เก้า
มามา
เจ็ดก็เจ็ดงามพอเลยเด้อ
จ้ะ
นั่น
นั่น
แมนค่ะแม่ นี่ คุณแม่เนี่ยเรามาสองงวด แล้วก็ถือทั้งสองงวดแมันบ่ค่ะ
ถือทั้งสอง
แม่น
แต่ว่าเลขนิมิตแม่นี่นี่บ่ท่านได้
บ่แต่ว่าท่านได้
ตัวเดียวยังไม่ได้บ่ค่ะ
บ่ท่านได้ได้แมันบ่จ้ะ
บ่
มื้อแลง
มันวันภายในแล้วลังเทียก็เป็นสองมือไว้จังนะ
ค่ะ
มื้อแลง
ต้องเบิ่ง
งวดวังงวดที่แล้วแม่นี่ให้หาตัวเดียวห้าศูนย์กับเขาอีหลีเนาะ
การเรียกเขาจำกับเขาเรียนขอนั่งล่ำได้สองขอให้ได้สาม
โอ้ เลขพ่อจ้ำเขาเลข
ขอสองให้สาม
ท้ายตรงๆเลยต้อหนึ่งหกศูนย์น่ะนะอืม
เลขท้ายสามตัว
ห้าศูนย์สี่
เลขทูบที่พระจำจุดกับเข่าเนาะค่ะเข่า
ห้าศูนย์สี่
เข่าบน
งวดนี้งวดก่อน
อ๋อใส่พ่อ
งวดก้อนเห็นบ่เขาเลข
อ๋อนี่นี่นี่ค่ะ
นี่หนึ่งหก
เขา
เลข
ศูนย์
ห้าศูนย์สี่กับแมน
หาบ เลขหาบมาเนาะค่ะ
หนึ่งหกศูนย์กับแมน
อันแล้วน่ะสองแปด
ค่ะ
ครับ
งวดนี้ยังสิเข้าครับ
ลงอยู่นี่ค่ะแม่
งวด
ไม่ก็ถวาย
ลงค่ะมาค่ะมาเฮ็ดคลิปอยู่ ค่ะ
ค่ะ
นี่เลขเก้าว่าเบิ่งไหนว่คนเห็นหรอบ่เนี่ยเลขเก้าอะ
เลขเจ็ด
เออเลขเจ็ดน่ะ
เจ็ด
แน่คือว่าเก้ากับพอกับเก้าสี่เจ็ด
อันนี้เจ็ด เก้า อันนี้เจ็ดอันนี้เก้านั่งอยู่นี่
อืม
เกียรสี่เก้าเกียรเก้าสี่เก้าเกียรสี่เอาอยู่นี่ละ
สี่ อันนี้เจ็ดนี่เลขเจ็ดอ่ะ
ว่าไปใส่ดอกพี่น้อง
อ่ามาฟังพ่อจำบ่เนี่ยพ่อจำมานั่งทั้งพุ่น
ตัดเล่น
วนวนวนเลข
บ่เนี่ย
แต่ว่าตัวหนึงตัวหนึงบ่เอาลงใส่ก็นั่งบอกมันขึ้นสองเที่ยวมันขึ้น
ครับ
ค่ะ
งามเขาว่าเลขเจ็ด
เดี๋ยวจะเฝ้า
บ่เอาลงใส่อยู่ งวดนี้
เอาสำหรับคลิปนี้เนาะแม่นี่เนาะแม่นี่เห็นเลขเจ็ดอยู่
เสียนพญานาคของพ่อจำ
โยโยเสียนโยอิหยังก็
เสียนพญานาคพ่อจำ
เสียนพญานาคเนาะจ้า
เพราะว่าเพิ่นนี่มี
บัดนี้ เลขเจ็ดนี่เห็นได้ชัดเจน
อันนี้บ่ต้องไปตีมันเลยนี่มีเพิ่นมีเก่าเสียนอยู่แล้ว
ค่ะ เอาใส่เก้ารถบัดนี้เลขตีผู้หญิงสี่คน
ไม่ยิ่งนี่หลายคนก็ยาแต่ว่าน้ำ
ผู้หญิงน้ำซี
น้ำสี่
ซี
นะสิ
น้ำซี
น้ำสี่เอานี่จ้ะ
เพราะว่าเลขตัวเดียวว่าท่านใดดอกจ้าว่าท่านเห็น
นี่เลย
ว่าท่านเห็น
น้ำซีก็สิเป็น
เอา
ถ้าเก่ากับหลังวันพระใหญ่พุ่นละมือสองมือมันเพิ่นค่อย
เอาสิบ่แม่นเจ็ด
ค่ะ
เฮ็ดให้
เก้าสี่ใส่เลขที่ใส่สมมุติที่พอแล้วจบจับยกขึ้นเมื่อกี้นี่
ค่ะ
เพราะก็งามแต่เลขเลขเจ็ดน่ะเนี่ย
เจ็ดเก้าสี่ล่ะ
นั่นน่ะแล้วมีเก้าสี่ด้วยนั่น
แม่แต้ม ค่ะ
แม่นเก้าสี่นี่ แต่ว่าลอตเตอรี่เพิ่นมาขายบางหันเพิ่นมีอัน
แต่ว่าอั่น
นั่นเนี่ยลอตเตอ
สี่เก้าใบเดียวก็เลยได้
นั่นเนี่ยจ้า
มือวันศุกร์น่ะ
ลอตเตอรี่ก็มีหืม
เห็นบ่รัดมานี่ มือวันศุกร์นอนกลางเว้นฝันว่าอั่น
เออว่านี่มีฟันให้ฟังหน่อยค่ะ
ฝันว่าลงไปจุดธูปอยู่อั่นดอนปู่พุ่นน่ะ
ค่ะ
ที่แรกว่าสิจุดสิบหกดอกเพิ่นว่าเอาเก้าซะว่าซั่นก็เลยเอาเก้าใส่ก็เลยมาจุดเก้าดอก จุดแล้วแล้วก็เลยขึ้นมาไปผู้เดียวนั่นล่ะ
ค่ะ
คันแม่นเพิ่นบ่นิมิตให้เห็นคือสิเห็นว่าไปจุดธูปหั่นล่ะ เพิ่นให้จุดเก้าดอกมื้อนั้นน่ะสองมื้อแล้ว
คันคันคันแม่น
อืม บาง
มื้อคือ
บ่นิมิตเห็นเป็นตัวเลขก็
วันศุกร์ที่ผ่านมานั่นบ่
เอ้า
แม่น
คือสิแม่นว่าเก้าตัวเดียวนี่รถ
มื้อคือ
มันจะบ่มีเลขเก้าบ่
ขึ้นวัน ขึ้นวันเสาร์หั่นฝันว่าได้ไปกับพ่อจำกับแม่นุ่นสามคนเอารถเพิ่นไป
อืม
รถคันนั้น
อืม
ค่ะ
ขี่รถคันนั้นล่ะไป
รถปิกอัพคันนั้น
ทะเบียนตัวใดเนาะ
เลขรถพ่อจำน่ะ
แม่นบ่ค่ะ
โอ้
เจ็ดหกหนึ่งสองน่ะ
โอ
ฝันว่าได้ขี่คันนั้นล่ะไปนะไปกับเพิ่
้
อืม
นนั่นล่ะสามคน
แต่ว่าแม่นี่น่ะ ฝัน ฝันว่าเพิ่นให้ลงไปจุดธูป
อืม
เก้าดอก
ที่แรกว่าสิจุดสิบหกเพิ่นว่าให้เอาอันจุดเก้าซะว่าซั่นก็เลยเอาเก้า
สิบ่แม่นตัวเดียวนะบ่แม่นี่
อืม
ถ้าแม่นเพิ่นบ่นิมิตให้เห็นคืออั่น
ก็จะได้เก้า
สิเป็น จุดธูปเก้าดอกก็สิได้เก้าหั่นล่ะถ้าแม่นเพิ่นบ่ให้เห็นน่ะ
ค่ะ
แต่ว่าเห็นเนาะ
รอเบิ่งเนาะค่ะ
รอเบิ่งก่อน
นี่เป็นแนวทางนะครับ
แต่ตอนนี้ก็คือแม่นี่แม่นี่ว่าในฝันแม่นบ่ค่ะแม่นี่ว่าสิจุดสิบหกดอก
ในฝัน ว่าสิจุดสิบหกดอก
เพิ่นเลยว่าให้จุดเก้า
แม่น
ครับ
แต่ว่าอั่นไปกลางเว้นเด้ทำนี่ล่ะไปน่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ฝันกลางเว้น
ฝันฝันยามมื้อเว้นเนาะค่ะ
อื
ฝันยามกลางเว้น
นอนกลางเว้น
ม
ไป
แม่นี่ฝันตอนกลางวัน
ค่ะ
ไปแล้วกันเด้อเพิ่นว่าสิจุดสิบหกน่ะเพิ่นเลยว่าเอาเก้าซะว่าซั่น
เอาเก้าดอกแต่ว่าที่
ก็เลยเอาเก้า
เอาไม่นอน
อ่อน
ไปจิ้มฟันอยู่ใส่ละ
เลขของแม่นี่เมื่อกี้ก็ตัวเดียวหานะครับ หาหาเก่าเด้อ
เก้านี่เป็นแนวทางเบื้องต้นบ่แม่นี่
ครับ อืม
ก็ที่แรกก็ก็ว่าสิจุดสิบหกนะเอาเก้าซะว่าซั่นเพิ่นว่า
อ่า โอ้ครับในฝันเนาะ
บ่ได้ไปโดนน่ะไปผู้เดียว คันสิตีใส่เจ้าของก็บ่ตีแล้วให้เพิ่นตีเอาโลด FT น่ะ
ก็ให้เก้าไปก่อนแล้วก็รอเบิ่งนิมิต
ค่ะ
แม่น
เนาะค่ะ
ฟังเอาเด้อครับท่านผู้ชม
คันเพิ่นบ่มานิมิตให้เห็นก็คือสิเป็นธูปเก้าดอกนั่นล่ะ
ค่ะ
ตัวนี้ล่ะเนาะค่ะแม่นี่
เออ
กสิ
แม่น
ตัวเดียวเนาะ
เที่ยวมาตามแม่นี่อยู่หาแม่นี่ได้
เออ เห็นปะ ครับ
คืนที่สองนั่นก็แม่นอั่นฝันไปกับพ่อจ้ำขี่รถเพิ่นไปนะไปสามคน
ค่ะ
ฝันเกี่ยวเพิ่นที่แม่นเลขอยู่นำเพิ่นนั่นล่ะ
อืม ครับ
เลขอยู่นำเพิ่นนั่นล่ะ
นี่คือฝันกลางวันเนาะค่ะ ฝันกลางวันผู้บอกให้ไปจุดธูป
บ่ได้ลงไปโดนเพิ่นก็สิ
อืม
อยากอันนั้นติก็เลยลงไป
ปูนี่ปูตาปูชีพขาวแม่นบ่แม่นี่
ปู่ตาเราพุ่นน่ะดอนปู่พุ่นน่ะ
ปูตา
ค่ะ
เพราะว่าช่วงนี้เพิ่นเขาเจ้าบ่ให้ลงไปเนาะ
ค่ะ
โอ้เพิ่นบ่ให้ลงไปเลยบ่ดอน
บ่มันบ่ได้ขาเสียแหม
แล้ว
ขาตอนใด
เพิ่นเอาอันอันนั่นออกแล้วนี่ล่ะค่ะ เพิ่นเอาอันฟางออกแล้ว
บ้าง
ถ้าเอาฟางออกแสดงว่าปลอดภัยแล้วค่ะ
เขาก็ไม่ได้เปลี่ยนแล้วเขาไปเฮ็ดงานแล้ว
ค่ะ
อืมเขาไปแล้วเฮ็ดงานแล้ว
โอ้ไปงานแล้วที่ทุ่งมาก็ได้
ตัวกันซื่อๆ
ก็คือแต่ว่าเราก็ต้องทำตามกฎเนาะค่ะ
ไปทำตามตัว
ผู้ใหญ่บ้านว่าบ่ทันไปก็เลยนั่นก่อน
ก็เอาก็ถือว่าให้มันปลอดภัยที่สุดเราค่อยไปนะนี่อันนี้ก็
เขาเจ้ามาขาตะโดนแล้ว มันแม่นี่
ฮะ
เขาเจ้ามาขาเตี้ยตะโดนแล้วก็หลายมือแล้วก็อาทิตย์ก่อน
แม่นอยู่หรอกค่ะเพราะว่าเพิ่นคันเพิ่นเอาฟางออกคือปลอดภัยแล้ว
ปูตาบอกจุดธูปจักดอกจักกว่าจ้าแม่นี่
แล้วเขาก็บ่ได้เป็นเขาแล้วก็
ที่แรกว่าสิจุด
ที่แล้วไปว่าสิจุดสิบหกดอกเพิ่นเลยว่าเอาเก้าซะว่าซั่น
อ๋อว่าจะจุดสิบหก
ปู่ว่านะ
อืม
ปู่ก็เลยว่าเอาเก้าซะว่าซั่น
ว่าจะจุด
โอ้
สิบหก
เก้าสี่แม่นเอาล่ะน่ะของอีพ่อน่ะ
โอ้เก้าสี่มันใส่นอบาดนี้เนาะ
จ้า
กันนั่นเด้
โอ้อยู่ในสมุด
หกดอก
บอก
บ้านมาจากข้างหน้าสมวน
เอ้า
ว่าอั่น
เห็นไหม
คือเหลียวเห็น
ไปกับเพิ่นนั่นไปกับพ่อจ้ำก็ว่าเลขอยู่นำเพิ่นนั่นล่ะ
อืม
จุด
ครับ
ไปยามมื้อคืนไปสามคนน่ะ
โอ้ครับ
ไปขี่รถเพิ่นไปเนาะอืมคันน่ะ
เก้าดอก อาจจะเป็น
เก้าสี่เลขท้ายสิบสองสิบสิบห้าบ่
จักสิสิบได้แล้ว
บัดนี้แม่นี่เห็นอยู่นี่เนาะบัดนี้เห็นตัวใดก็จ้าเห็นอยู่
หนึ่งสอง
เห็นเลขเจ็ดอยู่นี่
โอ้แม่นี่เห็นเลขเจ็ดอยู่เพิ่นเอื้อนหยังนี่ใบสีบ่ครับ
ใบสีบ่
ใบสี
ใบสีพญานาคเก้าเสียน
พญานาคนี่เก้าเศียร
โอ้ใบ
เห็น
พญานาค
สี
เจ็ดตัว
เก้าเศียร
พญานาคเก้าเศียรบ่ครับ
เดียวก็เลยว่าอั่นเอาพญานาคนี่ก็เป็นเก้าเศียรซะเนี่ย
อืม
ก็เลยเป็น
แม่แม่ยิ่งก็น้ำซีซะนี่ตัว
เจ็ดเก้าสี่บ่ เจ็ดเก้าสี่บ่แม่นี่
แม่น
เป็นเจ็ดเก้าสี่ว่าสัตว์เพิ่นว่าเอา
ลูกก็นั่งอยู่ไก่แค่พี่
ตีออกง่าย
เจ็ดเก้าสี่เนาะ
เอาเด้อครับ
เจ็ดเก้าสี่หั้นแหล้ว
เจ็ด
อันนี้บ่ได้ตียากดอกเพิ่นมีเก้าเศียรอยู่แล้ว
เจ็ดเก้าสี่
เอามาเสียพี่ดิ
เก้าเสียน
เออ
เห็นเลข
เจ็ดเก้าสี่
ดอกสองดอก
แม่ก็มักเก้าสี่อยู่แล้วเนาะจ้ะ
จ้า
เอาเอาสี่เก้าเก้าสี่นี่ละ
ผู้ใดบ่เสียบ่ถูกเลข
สี่เก้า
ว่าในเขาตำราเขาจะผู้ใดบ่ขึ้นเขาบ่
แม่ แม่แปลงตัวใดกว่าจ้ามักตัวใดกว่าค่ะเจ็ดมักเก้าสี่
เก้าสี่ตัวเดียวกันติดเดี๋ยวนี้
ฝัน ฝันเกี่ยวเพิ่นก็เรียกอยู่น้ำเพิ่นหลายเรียกน้ำพอจำล่ะเพราะว่าได้ไปน้ำเพิ่นอยู่เนาะ
เอาเก้าสี่
งวดที่ผ่านมาหนึ่งหกศูนย์เลขท้ายสามตัวเข้าตรงๆ
เรียก
แล้วก็ห้าศูนย์สี่ก็เป็นเลขบนพี่น้องทรัพย์เลนได้แค่
เลขเลขหาบมาได้เนาะเลขหาบมาได้เนาะ
เลขหาบมากพ่อจำเลขหาบมากงวดที่ผ่านมางวดนี้พ่อจำเราจะได้หาบมาบอนะครับ เดี๋ยวก็ไปฟังแนวทางจากพ่อจำต่อนะครับ ตอนนี้ก็เบื้องแนวทางจากแม่นี่จากแม่แปลงจากแม่พูดแม่แวว
ครับหลายๆคนเลยนะครับ
ผู้ที่ดวงดีโชคดีกำลังทำพิธีเอ่อกำลังประกอบอ่าพญานาคตรงนี้ครับ
พญานาคใบสีนะครับ
บายสีอยู่นะครับ
เปลี่ยนอันทุกวันพาให้เพิ่นทุกวันพาใหญ่เปลี่ยน
งวดก้อนนี่เขาตรงอีหลีเขาตรงอีหลียังบ่ได้กลับก็เลขท้ายสามตัวนะครับ
เอานี่นะคะท่านผู้ชมสำหรับตัวเลขเด้อค่ะเด้อ ตัวเลขที่
หนึ่งหกศูนย์นะครับ
เมื่อนี่นะคะอะ
เลขหาบมาหนึ่งหกศูนย์เนาะตรงครับ
ตัวเลข
บ่ได้
แม่นี่กับแม่แปงแม่พุทธแม่แวว แม่นุชเพิ่นมาเปลี่ยนดอกไม้ให้ปูอยู่บายสีพญานาคเก้าเสียน เพิ่นเห็นเลขเจ็ดอยู่พญานาคเก้าเสียนเพิ่นก็เลยเอาพญานาคเก้าเสียนน่ะเป็นเก้าผู้ยิ่งเป็นสี่น้ำสี่เพิ่นก็เลยจับร่วมใส่กันเป็นเจ็ดเก้าสี่บัดนี้แม่แม่แปงกับมักสี่เก้าแม่หยังก็จ้านี่
แม่ใหม่
แม่ไม้
แม่ไม้
เปลี่ยนชื่อให้ใหม่แล้ว
แม่แปลงกับแม่ไม้
แม่ไม้กับมักสี่เก้าคือกันนะคะ ส่วนอยู่พญานาคนั่นก็เลขเจ็ดงามงามก็เลยมาจับตัดออกมาได้สี่เก้าเก้าสี่เจ็ดเก้าเก้าเจ็ดเจ็ดสี่สี่เจ็ดนี่แหละนะเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะเจ็ดเก้าสี่นะคะสามตัว แล้ววันนี้แม่นี่เราก็ฝันตอนกลางวันเนาะแม่นี่เนาะ
จ้า
ฝันว่าจะไปจุดธูปอยู่ดอนปู ว่าจะจุดสิบหกดอก ปูเลยบอกว่าจุดเก้าดอกนะคะ ก็ตามนี้เด้อค่ะเด้อส่วนตัวเลขนิมิตแม่นี่ตัวเดียวบ่ท่านฝันนะคะบ่ท่านได้นิมิตก็อ่อนนี่ไปเป็นแนวทางก่อนนะคะเอาโชคดีทุกท่านทุกคนเด้อค่ะเด้อ
อ่าหมุนมาทางนี้นั่นนะเด้อ
เอา
ก็สิเรียกนำพอจำนะเพราะว่าไปน้ำเพิ่นเนาะ
ครับผมมาทางนี้ให้พี่น้องได้เห็นนั่นไหม
ยายก็อยู่หันแม่ล้านล่ะ
ค่ะ
อะ
ตัวเดียวเพราะเอาตัวนี้มาตีใส่ของเพิ่นเป็นเก้า
นะครับอ๋อไม่นี่เห็นเจ็ด โอ้ตีร่วมกันได้เป็น
ค่ะท่านผู้ชมสำหรับตัวเลขก็ตามนี้นะคะ
เป็นเก้าอัน
เจ็ด
ขอให้พี่
แม่ยิ่ง
เก้า
น้องทุกท่านทุกคนโชคดีเด้อค่ะเด้อ
นั่งอยู่นี่ก็นั่งซีนะ
โอ้เป็นเจ็ดเก้าสี่สิครับ
ตัวเลขกับเจ็ดเก้าสี่แล้วก็สี่เก้านะคะเก้าสี่สี่เก้าเจ็ดเก้าเก้าเจ็ดเจ็ดสี่สี่เจ็ดนะคะ
โอ้ ได้เป็นที่มาของ
โชคดี ทุกท่านทุกคนนะคะ ขอให้
เจ็ดเก้าสี่
สุขภาพร่างกายแข็งแรงเด้อพี่น้อง FC ทุกท่านทุกคนเด้อปราศจากโรค
คันแม่นเพิ่นว่ามาเฮ็ดให้นิมิตให้เห็นคือ คือสิเป็นธูปเก้าดอก
โควิดนะคะขอให้โชคดีทุกท่านทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ